สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะพี่อูจะมาสาธิตการเพาะเมล็ดหน้าวัวนะคะที่พี่อูเพิ่งจำหน่ายไปนะคะพี่อูจะบรรจุอยู่ในตลับแบบนี้นะคะเป็นตลับสีชมพูนี่นะคะข้างในเดี๋ยวพี่อูจะเอาให้ดู พี่อูจะรักษาความชื้นของเมล็ดหน้าวัวเอาไว้ด้วย vermiculite นะคะ ตอนแรกพี่อูใช้เป็นครั้งแรกๆพี่อูใช้เป็น peat moss แต่มันคงเป็นสีดำพี่อูก็เกรงว่าเดี๋ยวเวลา ลูกค้าที่รับไปนะคะก็จะหาเม็ดไม่เจอนะคะสภาพมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ vermiculite นะคะเทออกมานี่นะคะ เทออกมาจะเห็นว่ามันมีเมล็ดหน้าวัวพี่อูจะใส่เอาไว้ที่15เมล็ดนะคะ ทุกอัน15เมล็ดจากนั้นนะคะนี่ค่ะ เราจะต้องเอาเนื้อที่หุ้มเมล็ดออกก่อนนะคะเดี๋ยวพี่อูจะทำให้ดูนี่นะคะ ใน1เม็ด นี่นะคะใน1เม็ด เราบี้ออกมา นี่นะคะ หาอะไรมาลองพี่อูชอบใช้เป็นทิชชู่เปียกนะคะมันก็จะเนื้อหนาดีเห็นไหมคะว่า1เม็ดเนี่ย1เบอร์รี่พี่อูจะเรียกว่า1เบอร์รี่1เบอร์รี่จะมี2เมล็ดอย่างอันนี้มี2เมล็ดแล้วนะคะ นี่ ต่อไป เมล็ดหนึ่งอันนี้ก็2เมล็ดเหมือนกันนะคะโดยส่วนมาก ชุดนี้จะมีเมล็ดละ2อันนะคะนี่นะคะบางอันอาจจะมีเม็ดเดียวก็ได้นะคะ แต่อันนี้ก็ยังมี2อัน เพราะฉะนั้นคนซื้อไปในจำนวน15เมล็ดเนี่ย บางคนถ้าฟลุกทุกอันนะคะก็จะได้ถึง30เมล็ด นะคะ พี่อูเคยทดลองระหว่างเอาเนื้อหุ้มเบอร์รี่ออกกับไม่เอาเนื้อสรุปว่าแบบเอาเนื้อหุ้มจะมีการงอกที่เร็วกว่านะคะอันนี้ฝ่อไปเม็ดหนึ่งอันนี้จะเหลือเม็ดเดียว อันนี้ก็จะมีเม็ดเดียวอย่างที่บอกนะคะบางคนฟุกหน่อยก็จะได้2นะคะถ้าบางคน ปกติก็จะได้1นะคะนี่ อันนี้ก็ได้2ตัวนี้ที่ขายชุดนี้นะคะเป็นลูกผสมระหว่างพี่อูใช้ตัว เอาตัวแมกนิฟิคัมเป็นตัวถือฝักและตัวผู้เป็นคริสตอลินัม อันนี้อาจจะฟาวนะคะอันนี้อาจจะฟาวเพราะสีมันดูเป็นสีออกน้ำตาล ถ้าเป็นสีขาวเขียวอันนี้จะโอเคนะคะ อันนี้แล้วแต่ว่าใครได้ไปนะคะ พี่อูก็บอกไม่ได้เหมือนกันนะคะ ว่าใครจะได้เมล็ดแบบไหนไป เพราะว่าก็เลือกเป็นเมล็ดเต่งๆให้ทุกคนนะคะ ก็เสร็จแล้ว นี่เตรียมเมล็ดขั้นตอนการเตรียมเมล็ดของเรานะคะ นี่นะคะ นี่ เป็นแบบนี้ นี่นะคะ จากนั้นนะคะ จะมาถึงขั้นตอนของการ เตรียมดิน นะคะ วัสดุที่ใช้ปลูกนะคะเป็นดิน TGS Green Soil แต่ว่าดิน TGS Green Soil เนี่ย มันจะมีเป็นไซส์ หยาบมั่งเป็นวัสดุมิกซ์กันหลายๆอันนะคะ เวลาที่เราจะมาเพาะเมล็ดหน้าวัวเนี่ย พี่อูแนะนำให้ร่อนนิดนึงนะคะ ใช้เป็นตะแกรงร่อนธรรมดาเลย หรือใครจะนี่ค่ะ ที่ Thaigardenstore ก็มีมาขายนะคะ เป็นชุดตะแกรงแล้วก็เป็นชุด สำหรับใช้ตักดินนะคะ นี่ นะคะ จะเป็นชุดตักดินที่มี 3 ขนาดด้วยกันนะคะ คุ้มค่ามากเลย เดี๋ยวเราจะมาร่อนดินกันนะคะ ดินที่ใช้ก็เป็นดิน TGS นี่นะคะ คือพี่อูคิดว่ามันง่ายที่สุดแล้วอะค่ะ ในการที่จะแบบมีดิน TGS ติดบ้านเอาไว้นะคะ อันนี้เราก็ร่อนก่อนนะคะ เพราะว่าเห็นไหมคะ มันจะมีส่วนหยาบส่วนอะไรนะคะ ซึ่งเวลาเพาะเมล็ดมันก็จะไม่สะดวกนัก เราใช้วิธีร่อนก่อนอย่างนี้นะคะ อาจจะ ร่อนเพิ่มไม่พอ นะคะ แบบนี้เราจะได้ส่วนหยาบและส่วนละเอียดนะคะ จากนั้นนะคะนี่ส่วนหยาบที่เราได้ไม่ต้องทิ้งนะคะ เอามาอยู่ที่ก้นของกระถางแบบนี้ แบบนี้นะคะ อยู่ที่ก้น จากนั้นส่วนละเอียดด้านบน เรามีอันนี้ตัก นี่นะคะ นี่นะคะ เราก็ใช้ อันนี้ใส่ลงไปที่ด้านบนค่ะ ส่วนละเอียดเนี่ยนะคะ มันก็ไม่เชิงละเอียด มันจะมีตัวส่วนผสมอื่นๆ ปนมาด้วย ซึ่งการร่อนนี่คือใช้ในตอนที่เราเพาะเมล็ดนะคะ ถ้าโดยปลูกปกติแล้วเนี่ยไม่ต้องไปร่อนนะคะ ก็คือใช้ได้เลยนะคะ ผสมเข้ากันใช้ได้เลย แบบนี้ นะคะ ประมาณนี้พอนะคะ แค่นี้พอ จากนั้นนะคะ เราสเปรย์น้ำให้ชุ่มนิดนึง ให้ชื้นชุ่มนิดนึงนะคะ รอให้น้ำ เดี๋ยวรอให้น้ำซึมลงไปก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะใช้ครีมหนีบก็ได้ แต่พี่อ้วไม่ถนัดหรอก ก็ใช้นิ้ว <laughs> เนี่ยนะคะ ส่วนที่เดี๋ยวให้รอให้น้ำมันซึมเข้าไปในเนื้อก่อนนะคะ พอน้ำเริ่มซึมแล้วนะคะ ดินชื้นดีแล้วนะคะ เราก็เอานี่เลยค่ะ เมล็ดนะคะ วางลงไป 2 3 นะคะ จากนั้นนะคะ นี่นะคะ สภาพนี้ วางลงไปแบบนี้เลยนะคะ ให้เอา vermiculite ค่ะ ใครที่มี vermiculite ติดบ้าน พี่อูแนะนำให้เอามาใช้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่พี่อูใช้มาได้ระยะหนึ่งแล้วในการเพาะเมล็ดนะคะ โดยวิธีการใช้ตัว vermiculite นะคะ เราจะโรยเอาไว้ด้านบนสุด โรยบางๆนะคะ พอที่จะแบบว่าเสมอกับเมล็ด โดย vermiculite จะเป็นตัวช่วยรักษาความชื้นให้เมล็ดในการงอกนะคะ เพราะถ้าเมล็ดเนี่ยถ้ามันแห้งไประหว่างที่จะงอกเนี่ย มันก็จะทำให้เหมือนรากขนอ่อนๆที่มันออกมาค่ะ แห้งไปได้นะคะ vermiculite จะช่วยตรงนั้นนะคะเนี่ยโรยประมาณนิดเดียวเองนะคะ จากนั้นนะคะก็สเปรย์น้ำลงไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้ vermiculite เนี่ย มันซึมซับน้ำเอาไว้นะคะ แบบนี้ นี่นะคะ แล้วแค่นี้เสร็จแล้ว แล้วเคล็ดลับที่จะทำให้เมล็ดงอกดีนะคะ พี่อูจะแนะนำเลยนะคะ เมล็ดการเพาะเมล็ดทุกชนิดเลยนะคะ มันมีตัวช่วยในการที่จะทำให้การเพาะเมล็ดเนี่ยงอกดี เติมน้ำลงไป1ลิตร เรามีตัวช่วยค่ะ ตัวช่วยของเราคือนี่ค่ะซันโทนิก นี่นะคะซันโทนิก นะคะ อัตรานิดเดียวนิดเดียวเท่านั้นน่ะ 0.25 ต่อน้ำ 1 ลิตร นิดเดียว เท่านี้พอ แล้วอีกอันหนึ่งที่ควรใช้คือไฟซานค่ะ ไฟซานใส่ไปได้ถึง2 ซีซีนะคะ เต็มนี่คือ2 ซีซี เมล็ดตัวซันโทนิกเนี่ยนะคะ เป็นตัวช่วยในการกระตุ้นให้เมล็ดงอกได้เสมอ มากๆ ดีมากๆนะคะ พอเมล็ดจะฟื้นต้นจะเร่งรากจะปักชำอะไรอย่างเงี้ย มีซันโทนิกติดบ้านไว้นะคะ แล้วก็ไฟซานที่ใช้นี่คือกันเชื้อรากันแบคทีเรียอะไรเวลาเมล็ดที่กำลังจะงอกนะคะ จะได้ไม่เน่าคอดินนะคะ แล้วก็ฉีดลงไปค่ะ รับรองว่างอกดีมาก จากนั้นนะคะ ให้เอาใส่ถุง ใส่ถุงแล้วก็เนี่ยค่ะ ให้มี อย่าไปใส่ถุงบางคนนะ พี่อูเห็น คือใส่ถุงเนี่ย พื้นที่เนี่ย พื้นที่ที่จะแบบว่า พื้นที่ที่แบบว่าระหว่างถุงกับตัววัสดุอ่ะ มันแทบไม่มีเลยอ่ะ บางทีอาจจะต้องใช้ตัวช่วยบ้างนะคะ นี่นะคะ เอาลวดมาทำเป็นโครง มาทำเป็นโครงให้มัน ให้เมล็ดเนี่ยเวลา ให้ถุงพลาสติก พูดผิด ให้ถุงพลาสติกเนี่ยไม่ลงไปทับเมล็ดนะคะ แล้วก็ปักลงไป แบบนี้ ไม่มีอะไรซับซ้อนหรอกค่ะ <laughs> แต่พี่อูทำให้ดูว่าแบบทำแบบนี้มันดี นะคะ ล็อกไว้นิดนึง นี่นะคะ แล้วก็ค่อยเอาใส่ถุง <laughs> โอเคนะคะ เนี่ยค่ะ จากนั้นก็ใช้ยางนะคะ พี่อูไม่ได้เตรียมยางมา มัด เนี่ยค่ะ แค่นี้เองก็จะได้แล้ว ให้อยู่ในสภาพนี้นะคะ แล้วจุดที่วางก็คือเป็นจุดที่เราเลี้ยงต้นไม้นี่แหละค่ะ หรืออาจจะแสงน้อยกว่าจุดที่เราเลี้ยงต้นไม้นิดนึงนะคะ เพื่อให้เมล็ดงอกนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วพี่อูมีตัวอย่าง นี่ เดี๋ยวเช็ดนิดนึง พี่อู้มีตัวอย่างไม้ที่เพาะเอาไว้ด้วยดิน TGS ให้ดูนะคะ ว่าพี่อู้ทำยังไงนะคะ นี่ แนวแนว แนวแนว นี่ค่ะ สวยมากเลยเห็นไหมคะ สวยมากเลย ไม่ต้องเอาออกหมดก็ได้ค่ะ นี่เดี๋ยวเอาให้ดูมันคืออะไรนะ นี่ค่ะ ไม้ชุดนี้คือ วิลเลนาโอลัมกับคริสตอลินัมนะคะ เพาะเมื่อวันที่ 25 เดือนกุมภาปี 64 25 กุมภาวันนี้วันสงกรานต์พอดี 13 เมษาเนี่ยค่ะ ที่มันโตขึ้นมาได้อย่างนี้ คือพี่อูใช้เป็นดิน TGS Green Soil ทำแบบที่บอกเลยนะคะ แล้วก็ หว่านเมล็ดลงไป จากนั้นใช้ vermiculite เห็นไหมคะ ยังเห็นมีเป็นสีทองๆของ vermiculite เนี่ยนะคะ อยู่นะคะ จะเห็นว่ามันงอกดีมากๆ เห็นไหมคะ งอกดีมากๆเลย ซึ่งจะให้โตดีกว่านี้นี่ พี่อูคิดว่าเดี๋ยวอีกสักประมาณโตกว่านี้อีกหน่อยหนึ่ง พี่อูต้องทำการขยายค่ะ เพื่อว่าให้มีพื้นที่นะคะ มันจะได้น้องจะได้แบบว่าขยายตัวโตเร็วขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ เก็บ พี่อูฉีด น้ำให้น้องนิดนึง นะ ซันโทนิกกับไฟซานเนี่ยแหละค่ะ สามารถฉีดลงไปได้อีกนะคะ ก็จะเป็นการช่วย กระตุ้นน้อง จะกระตุ้นอะไรกันนะกันหนา แค่นี้ก็โตเอาโตเอาแล้วเนาะ โอเค ก็ จบกันลงไปแล้วนะคะ วิธีเพาะเมล็ดหน้าวัวนะคะ สไตล์พี่อูนะคะ ใช้ดิน TGS Green Soil ง่ายๆ ใครมีที่บ้านแล้ว เอามาร่อนแล้วก็ใช้ได้เลยนะคะ ส่วนหยาบไว้ข้างล่าง ส่วนที่ละเอียดไว้ด้านบนนะคะ แล้วก็สเปรย์น้ำให้ชุ่ม จากนั้นวางเมล็ดลงไป แล้วก็หว่านด้วย vermiculite เป็นอันจบนะคะ ก็งอกดี หรือว่าบางคนมี สแฟกนัมมอสอยู่ที่บ้าน ไม่มีดิน TGS ใช้ตัวสแฟกนัมมอสดีกว่า ใช้ peat moss หรือขุยมะพร้าวนะคะ แต่พี่อูจะไม่แนะนำให้ใช้ขุยมะพร้าวเลย ขุยมะพร้าวจะมีอัตราการงอกของเมล็ดที่ค่อนข้างน้อยมากๆนะคะ นอกจากจะเป็นขุยมะพร้าวที่หมักแล้ว อันนั้นก็ว่ากันไปนะคะ แต่ว่าถ้าใครมีเป็น สแฟกนัมมอสเนี่ยแนะนำให้ใช้สแฟกนัมมอสด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่อูจะเอาผลงานการใช้ การเพาะเมล็ดด้วยสแฟกนัมมอสมาให้ดูนะคะ ว่าไม่เก๊เลยนะคะ และนี่นะคะเป็นผลงานที่พี่อูใช้ตัวสแฟกนัมมอสในการเพาะเมล็ดนะคะ เมล็ดที่เราเห็นนี้เป็นเมล็ดหน้าวัวของ โทษที Forget the Eye นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันนะคะ นี่ค่ะ จะเห็นได้ว่าพี่อูใช้เป็นตัวสแฟกนัมมอสนะคะ และที่เห็นเป็นเม็ดๆนี่คือพี่อูใช้เป็นไอตัวดินฮิวกะโรยแค่ด้านบน พี่อูโรยเพราะว่าเหมือนต้องการให้สแฟกนัมมอสเนี่ยบางทีถ้ามันชื้นมากแล้วเนี่ยมันจะมีตะไคร่มีอะไรขึ้น แต่อันนี้ยังไม่ขึ้นนะคะ พี่อูว่าไฟซานเนี่ยควบคุมไว้ได้ผลมากนะคะ ไม่ให้ตะไคร่ขึ้น คือพี่อูว่าโรยไอ้ตัวฮิวกะเนี่ยไปช่วยเหมือนกับแบบว่าไม่ให้มันชื้นแฉะจนเกินไปนะคะ พี่อูก็โรยไปแล้วที่สำคัญคือพี่อูพ่นด้วยไฟซานนะคะ แล้วก็ซันโทนิกตอนเพาะเนี่ยนะคะแล้วงอกดี อันนี้นี่หลังตัวนี้ด้วยนะคะ งอกได้ดีมากเลยนะคะ อันนี้คือตัว Forget the Eye นะคะ กำลังงอกขึ้นมาเรื่อยๆ ก็มีหลากหลายแบบนะคะ ที่จะเป็นวิธีการเพาะเมล็ดนะคะ พี่อูก็พยายามทดลองนู่นทดลองนี่เพื่อเอามาบอกเพื่อนๆนะคะ ว่าใช้ตัวไหนได้ผล เพราะบางคนอาจจะมีตัวนี้ไม่มีตัวนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้แบบว่า สามารถประยุกต์ใช้ได้นะคะ เอาละ วันนี้ก็เรียบร้อยไปแล้ววิธีการเพาะเมล็ด เพื่อนๆได้ไปก็จะได้เพาะกันเป็นนะคะ เพาะไม่ยากอะไรนะคะ มีปัญหาอะไรก็สอบถามกันมาได้ที่เพจนะคะ พี่อูอาจจะ มาตอบทุกคอมเมนต์ใน YouTube ไม่ครบนะคะ ถ้ามีอะไรก็ลองเข้าไปที่เพจ Thaigardenstore ดูนะคะ แล้วก็ไปพูดคุยซักถามอะไรกันในนั้นได้นะคะ ก็วันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ